ต้อนรับเข้าสู่ PJ Review ครับ เอาวันนี้กับเจ้านี่ครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้านี่นะกาแฟเอ้ยฟิวเจอร์การ์ดบัดดี้ไฟ ในชุด BFT X นะครับ X นะ KD01 นะครับ เป็น Dragon World สายรวมพลังรวมมังกรจอมมารนะครับ สายมังกรจอมมารนะ มาดูข้างๆก่อนครับว่ามีอะไรบ้างBus X Link X Tempest Buster อันนี้โอ้โหอันนี้กบ อันนี้หายากมาก อันนี้ก็ด้วย อันนี้ดาบเนี่ยผมชอบนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันเลยนะครับ แล้วข้างหลังจะบอกว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผม ประมาณนี้เนาะ การในกล่องจะมีประมาณ บอกตรงนี้นะ54ใบนะครับ อันนี้อาจตรงช้านิดหนึ่งนะทุกคน มาเราเริ่มไปดูของข้างในกันเลย แกะออกมาแล้วก็จะมีข้างในจะมี ถาดรองอย่างนี้ให้นะครับ แล้วก็สนามนะ สนามแบบนี้เลยนะ หนึ่งอันนะครับผม มาเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผม มาเริ่มที่บัดดี้เราก่อนนะครับ บัดดี้เป็น มังกรจอมมารบัสนะครับผม ให้มาอย่างนี้นะ ฟลอย1ไม่ฟลอย4นะครับผม นี่นะ อันนี้ในเรื่องเก่งนะ ตอนแรกๆเก่งนะครับ โอเค พออันนี้บัดดี้เรานะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยว skill ไม่ต้องอ่านให้ฟังเนาะ skill ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วครับ อีกแค่คอร์สจ่าย1 gauge นะครับ เพื่อ call มันลงมานะ โอเค ผ่านไป มาดูกันต่อครับ มันจะมาเป็นตัวนี้ครับ ผู้มีตราบาปบัสนะครับ อันนี้ให้มา2ใบนะแป๊บนึงนะ ผู้มีตราบาปบัสนะครับ2ใบ เอ้ยสวยนะ อันนี้ไม่ถึงขั้น full art นะครับ จะสวยมากนะ โอเค ผ่านไป ต่อมาเป็น มังกร นัก เอ้ย ไม่ใช่ นักรบอเนกประสงค์ เทรานะครับผม โอ้ skill move ด้วย ถ้าสมมติว่าเป็นจักรพรรดิสายฟ้า ถ้ามีจักรพรรดิสายฟ้าบนสนาม บวก power อีก power เอ้ยบวก defense 2,000 และ ได้รับ penetrate นะครับผม ผ่านไป อันนี้ skill ในตัวไหนไม่ได้ยาวมากผมขออ่านนะครับ ต่อมาเป็นไซส์1นะครับ ไซส์1นะครับนะไซส์1น่าจะ โอเค ไซส์1ตรงนี้ โอเค มีแค่2ไซส์นะครับ deck นี้ กล่องนี้มีแค่2ไซส์นะ ต่อมาให้เป็นไซส์1ใบแรกนะครับ ให้เป็นอันนี้ครับ สุดยอด เอ้ย ยอดขุนสื่อ แฟนิก เอ้ย แฟนนิง นะครับ แฟนนิง อันนี้ให้มา4ใบนะ โอเคนะครับ ไซส์1ให้มา ตัวนี้ให้มา4ใบนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ ในระดับหนึ่งนะ ต่อมาเป็น เดลต้านะครับเดลต้าคุงอันนี้โอ้โหอันนี้ก็สุดคุ้มอันนี้ก็ให้มา4ใบอันนี้ก็ถือว่าหายากในระดับหนึ่งนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าการชุดเนี้ยมันจะไม่ได้เป็น KD นะ ไม่เอ่ยตรงเนี้ย โฟกัสเฟยตรงเนี้ย เอาว่าเห็นแล้วกันเนาะตรงเนี้ยจะไม่ได้เขียนว่า KD นะครับเป็นรหัสที่เขามาจากชุดไหนเขาจะใส่รหัสชุดนั้นนะครับ มาต่อกันที่ จีบีแพนด้าครับอันเนี้ยให้มา4ใบ ซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะ จีบีแพนด้าเนี่ยอันนี้ดีมากเลยนะ จีบี 4ใบโอเคผ่านไป เรามาเป็น เพนต้านะครับเพนต้าอันนี้ก็ให้มา4ใบเอ้ยอันนี้ให้มา2ใบ skill ว่าเมื่อการยิงเข้าสู่สนาม หากเราสวมใส่ item ที่เป็นจากความสายฟ้า จั่วกัน1ใบนะครับผมนี่นะ ถ้าลงมาสนามแล้วเราติดดาบติด item ของสายฟ้าอยู่อะรับหนึ่งได้จั่วหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็น ปีศาจ ยิงไม่เลือกหน้าโกบูสอันนี้ควรใส่4นะรู้มันโดน listing แต่2ใบผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้นะโกบูสคงนะ2ใบโอเค แล้วมาต่อกันที่ ตามธรรมเนียมช่องผมจะเป็น item ก่อนเนาะ item ใส่ item ให้ มา2แบบนะครับให้เป็นไอ้นี่หนึ่งให้ มาอย่างละ2นะ ใบแรกดาบจอมมารดาโกรอยัลนะครับ ดาโกรอยัลอันนี้ให้มา2ใบนะครับผม จ่าย1เลือดอะแล้วก็ใบต่อมา ดูอันสปาร์คนะครับอันนี้ให้มา2ใบเหมือนกันเนาะ ถ้าว่าแบบใน ดีลกันแบบนี้ดีกว่านะจ่ายเลือดถือว่าอ่ะจะยอมเจ็บอะ ยอมเจ็บอย่างเดียวไม่ต้องยอมจ่ายเกรดอะโอเคนะ อ่ะ ต่อมาเป็นเวทมนต์นะครับเวทมนต์ของสามัญประจำ deck Dragon Shield โล่แห่งมังกรฟ้านะครับ อันนี้ให้มา4นะ ต่อมาเป็น Dragon Shield โล่แห่งมังกรแดงนะครับ อันนี้ให้มาแค่2ใบเองนะทุกคน ต่อมาเป็น Dragon Shield โล่แห่งจักรพรรดิสายฟ้า อันนี้ก็ให้มาแค่2ใบใส่อันนี้ไปใส่ตัวเนี้ยใบเนี้ยไปใส่ใน deck ไหนก็ได้นะครับไปใส่ในสายฟ้าแต่ว่าธงจักรพรรดิสายฟ้าหรือว่าธงดราก้อนบอลก็ได้นะอันเนี้ยถ้าใส่ธงสายฟ้าจะคุ้มกว่านะครับโอเคผ่านไปโล่ผ่านไป โล่หมดเลยโล่หมดแล้วไม่ได้อย่างนี้จะไม่ให้โล่เขียวมานะครับผม ต่อมาเป็น หน่วยพื้นพลังผู้มีผลงานนะครับ อันนี้ก็ให้มา2ใบ ต่อมาโอ้อันนี้คลาสสิกอันนี้ของเทพ บัสเอ็กลิงนะครับผมอันนี้ก็ให้มา2ใบนะครับผม ต่อมาเป็น ในนามแห่งจักรวรรดิสายฟ้า ในนามจักรวรรดิสายฟ้า ให้มา2ใบนะครับผมอันนี้โอเค ต่อมาเป็น Thunder X Astro นะครับ Attract นะครับ อันนี้ให้มา2ใบเหมือนกันนะ ต่อมาอันนี้ไปเร็วๆหน่อยนะทุกคน มาเป็น Bus Again นะครับผม อันนี้ก็2ใบเช่นกันครับ ขออ่าน skill ใบนี้ให้ฟังนะครับ จ่าย1 gauge เลือก monster ที่มีคำว่า Bus บนสนามเรา1ใบ ยืนมันขึ้นมาครับ stand ขึ้นมาเอาง่ายเถอะ ต่อมา เอานี่ก่อนกันไม่ตายเนี่ย ไม่ตายให้อันนี้มาด้วยนะครับ คลื่นสายฟ้า X Tempest Template โอ้ X Template นะครับ Template เลยนะ อันนี้2ใบนะครับ ต่อมาเป็น X Tempest เอ้ยหอกสายฟ้า X Tempest Buster นะครับผม ให้มา2ใบแล้วก็ flag สุดคลาสสิกนะครับไม่ใช่ flag ที่เป็นรูปของกาโอนะ โอเคอันนี้ประมาณนี้ครับ ถามว่าในราคานี้ราคา69 บาทคุ้มไหมเกินคุ้มนะทุกคนซื้อ2กล่องถือว่า full up full option นะครับ ว่าซื้อ2กล่องนะ ไม่ใช่แค่ทางการตลาดนะยังได้ของบางใบอ่ะ ให้ครบ4โอเคนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ